ฮัลโหลทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องของมินอีกแล้ว วันนี้ก็คือตื่นเช้าแล้วก็มีเรียนเช้าแล้วก็กำลังจะไปเรียนอาบน้ำแต่งตัวไปเรียน เราก็คิดได้ว่าเฮ้ยวันนี้อยากจะแต่งหน้าสายฝอไปเรียนบ้าง จะบอกว่าไม่เคยแต่งหน้าสายฝอไปเรียนเลย ไม่เคยเลย อันนี้ก็เลยจะเป็นแบบว่าครั้งแรกนะคะ ที่เราจะลองแบบแต่งหน้าสายฝอไปเรียนนะคะ ปกติก็คือจะแต่งหน้าไปเรียนแบบว่าสายกาวเบาๆมากๆ เป็น everyday look everyday ใจ แต่ครั้งนี้จะลองแบบว่าเปลี่ยนลุคบ้าง มันน่าจะเป็นแบบประมาณแบบฝอเบาๆนะทุกคน อันดับแรกตอนเนี้ยคือไปอาบน้ำก่อนเนาะ เดี๋ยวสาย เพราะว่ามัวแต่คุยกับทุกคนนี่แหละ เออเดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะล้างหน้าด้วยโฟมนมตัวใหม่นะคะ จาก Beauty Buffet นี่เลยนะคะ หน้าตาของน้องเขานี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะทุกคนหน้าตาของน้องเขา มีความแบบว่าเป็นสีชมพูอ่อนๆด้วยนะ คือน่ารักฟุ้งฟิ้งมากหยิบน้องออกมาเลยนะคะ คือแบบชอบใช้เยอะๆมากๆ เพราะว่าโฟมเขาอ่ะมันนุ่มมากทุกคน ก็จะถูน้องนะคะ ทุกคนบนมือแบบนี้ แล้วก็ค่อยวอร์มบนหน้า คือแบบว่ามินชอบใช้เยอะๆทุกคนเป็นแบบเหมือนมาร์กหน้าไปในตัวเลย มินก็จะทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 30 วินะคะ ให้โฟมนมเนี่ยเขาซึมเข้าหน้าเรานะคะ แล้วก็ค่อยล้างออก ตัวนี้เป็นแบบโฟมนมตัวใหม่ใช่ไหมทุกคน คือจะบอกว่าล้างหน้าได้แบบสะอาดมาก กลิ่นหอมมากทุกคน นี่นะคะล้างหน้าออกแล้วนะรู้สึกถึงความแบบหน้าสะอาดมากๆเลยนะทุกคนแบบเขาล้างหน้าได้สะอาดจริง ๆนะคะ ความมันบนใบหน้าก็คือไม่มีเลยหายออกไปหมดเลย หลังจากนี้เราก็ต้องขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนแต่งหน้าจ้ะ เมื่อกี้ใช้โฟมนมตัวใหม่ของ Beauty Buffet ไปนะทุกคนคือมันดีมากๆ คือมันทำความสะอาดได้แบบเลิศจริง ๆ ทุกคนอยากให้ลอง คือปกติตื่นมาหน้ามินจะมันมากๆ มินได้ใช้โฟมตัวนี้มาประมาณ 1 อาทิตย์แล้ว ปกติคือใช้โฟมตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ย คือตื่นมาหน้าแบบเออจะมีความมันน้ำมันอยู่บ้าง รู้สึกล้างหน้าไม่สะอาดบ้าง แต่ว่าใช้โฟมตัวเนี้ยรู้สึกล้างหน้าสะอาดมาก มันทำให้ผิวหน้าเราเนียนนุ่มขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเราใช้น้องเขาเป็นประจำทุกคนหน้าเราจะค่อยๆขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเดี๋ยวจะมาออกเสียงผลิตภัณฑ์ให้ดูนะทุกคนว่าน้องเขาชื่ออะไรนะคะ น้องเขาก็คือ Centio Amino Acid Milk Facial Foam นะคะ ตัวนี้เขามีสารสกัดหลักเนี่ย 6 ชนิดเลยนะคะ เขาก็จะมีอะมิโนโปรตีนนะคะ จากข้าวสาลีนะทุกคน แล้วก็จะมีว่านหางจระเข้โปรตีนน้ำนมนะคะ
มีวิตามินอีนะคะ
มี Q10 นะคะ แล้วก็ polyquaternium เนี่ยจะเป็นสารที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวเรา คือเวลาล้างหน้ามา คือมันจะให้ความรู้สึกที่ผิวมันสะอาดมันเกลี้ยงนะ แต่ว่ามันไม่แห้งไม่ตึง คืออยากให้ลองจริงๆทุกคนมันแบบมันหอมโฟมมันนุ่มมันล้างหน้าสะอาดจริงๆ ตัวนี้นะคะ หาซื้อได้ที่ร้าน Beauty Buffet ทุกสาขาเลยนะคะ หรือว่าจะโทรสั่งซื้อก็ได้นะคะ เดี๋ยวมินจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ข้างล่างนี้เลยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งก็คือ EVEANDBOY นะคะ แล้วก็ Beautrium แล้วก็ Foodland Supermarket นะคะ ทุกสาขาเลยหรือใครที่แบบเฮ้ยไม่สะดวกจริงๆ ฉันต้องการซื้อออนไลน์ก็ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าเขามีที่ LAZADA นะคะ แล้วก็เพจ Facebook นะคะ เดี๋ยวมินจะขึ้นไว้ให้ใต้ description เนาะ คือจริงๆ ตอนนี้เราก็คือแบบสายแล้วนะทุกคน แต่ว่า ฉันก็แบบอยากจะมาแต่งหน้าไงวันนี้ก็จะแบบแต่งสายฝอเบาๆนะคะ ก็รองพื้นที่มินเลือกใช้เนี่ยจะเป็นเนื้อ matte นะคะ ทุกคนก็จะเป็นตัวนี้เลยโซลาลงไปเลย ทุกคนมินใช้เป็นเบอร์ 20 นะ อันนี้มินใช้เป็นพัฟที่มันแบบแถมมาจาก cushion นะคะ ทุกคนบอกก่อนนะคะว่าถ้าเราจะแต่งหน้าให้มันสวยให้มันติดทนอะขั้นตอนแรกเลยมันต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนนี่คือพูดจริงๆนะคือการ clean หน้าให้สะอาดอะมันดีมากๆ มันไม่ใช่แค่แบบการใช้โฟมล้างหน้าอย่างเดียวเลยนะ มันก็คือการที่เราใช้ cleansing ด้วยนะคะ ก่อนที่จะแบบล้างหน้าหรืออะไรเงี้ย ให้เรา clean หน้าให้มันสะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าการที่ถ้าผิวหน้าเรามันสะอาดอะยังไงเราก็แต่งหน้าสวยแต่งหน้าติดทนแน่นอน แล้วเวลาหน้าสะอาดนะบำรุงครีมอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็จะรับได้แบบดี มินใช้เป็นแสงธรรมชาติเลยนะ อยากให้ทุกคนเห็นว่าแสงธรรมชาติเป็นยังไง มินไม่ได้ใช้แสงไฟเลยนะคะ มันก็จะมีความเป็นเงาบ้างเนาะ เหมือนเป็น contour ให้เราเลยอะ นี่นะคะมินก็จะลงแค่รอบเดียวนะคะ ทุกคนเพราะว่าถ้าลงเยอะกว่านี้มันจะหนาไป ก็แบบเราไปเรียนอะเนาะมันก็แบบไม่ควรจะหนามากนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมินจะใช้ที่ปัดแก้ม มันไม่ใช่ที่ปัดแก้มมันคือลิปเวยมันเป็นของเมลินดานะคะ เบอร์ 03 ใช้สีนี้นะคะ เป็นสีปัดแก้มของเราคือสีสวยมาก มินจะปัดขึ้นไปอย่างนี้นะ เฉียง แบบนี้นะคะ แล้วมินก็จะใช้มือนี่แหละค่ะ เกลี่ยแบบนี้เลย เกลี่ยขึ้นไปอย่างนี้นะทุกคน แก้มเนี่ยยังไม่จบ มินก็จะปัดด้วย blush นะคะ สีชมพู ของตัวนี้มินซื้อมาจากแอปส้มนะคะ นี่ ก็ปัดตามเข้าไปเลย มันก็จะเป็นสีที่ละมุนมากๆนะคะ ประมาณนี้ ทาตานะคะ มินก็จะใช้เป็น ODBO เบอร์ 03 นี่นะคะ ใช้สีชมพูอ่อน เคาะก่อนอันดับแรก ไม่ว่าจะเป็น blush นะคะ หรือว่าจะเป็นอายแชโดว์มินก็จะแบบเคาะก่อนนะคะ เพราะว่าให้สีน้องแบบว่ามันจางลงมันไม่เข้มเกินไป แล้วก็จะใช้ blush นะคะ เป็นสี 04 ตัวนี้นะคะ น้องก็จะออกเป็นแบบน้ำตาลน้ำตาล มินจะใช้เป็นสีอ่อนๆนะคะ ลงไปบริเวณนี้เลย สีคือแบบชัดมาก เสร็จแล้วนะคะ มินจะใช้ glitter ตัวนี้นะคะ ลงไปเลยบริเวณตรงกลาง ใช้มือนะคะทุกคนมินแนะนำว่าถ้าใช้ glitter ใช้มือลงจะสวยกว่าใช้แปรงนะ เพราะว่าเหมือนแปรงอ่ะมันเอามาแบบมันเอามาไม่หมดอ่ะคือมือมันสวยกว่า จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเขียนคิ้วกัน เดี๋ยวมินขอปัดคิ้วก่อน ให้พวกแบบคราบรองพื้นคราบกันแดดอะไรเงี้ยมันออกไปแล้ว คือก่อนจะแต่งหน้ามินบำรุงมาแล้วนะคะทุกคนแบบว่ามินไม่ได้มาปุ๊บลงรองพื้นเลยนะ มินลงบำรุงแล้วนะ ใช้ที่เขียนคิ้วของ Merrezca นะคะ ฝาหายแล้วล่าสุดวาดโครงกันก่อนเลย แล้วก็ข้างบนค่ะ วาดโครงก่อนนะทุกคนแล้วก็ค่อยเติมข้างใน เฮ้ย อันนี้มีไม่ได้มองกระจกเลยนะ คือมองแค่กล้อง เฮ้ยแกฉันจะเก่งเกินไปละ เออ ชมตัวเองอีกหนึ่ง นี่นะคะ ข้างหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้เลย วันนี้คือเขียนคิ้วแล้วมาไม่ใช่อะไรนะ คือรีบมากตอนเนี้ย เออ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน แต่ข้างนี้ขออนุญาตดูกระจกนะ คิ้วเราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ของ Merrezca เขาจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่มันเหมือนเป็นมาสคาร่าทุกคน แต่ว่ามินใช้จนจะหมดแล้วแหละ มินจะมาปัดคิ้วนะคะ ให้มันตั้งขึ้น ขั้นตอนนี้ก็คือ จะต้องเบามือนิดนึง กระซิบทำไมวะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า อะไรทุกคนเราจะพูดเสียงดังไม่ได้เพราะว่า มันใช้สมาธิ ขนคิ้วเรานี่มันเลิศจริงๆทุกคน ดัดขนตากันค่ะ คือขนตาต่อหลุดไปหมดแล้วนะคะ ก็เลยจะต้องใช้ขนตาจริงในการดำเนินชีวิตนะคะ ยังไม่ได้ไปต่อใหม่ไง เสร็จแล้วนะคะ มินก็จะใช้มาสคาร่านะคะ สีดำปัดขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ คนดู เปื้อนเล็บมินแล้วค่ะล่าสุด เราเปื้อนบ่อยมากเล็บอะคือจริงๆ ถ้ามีขนตาที่แบบมินต่ออยู่อะมันจะ complete look มากกว่านี้ เสร็จแล้วนะคะกรีดอายไลเนอร์กันนะคะ ทุกคนเนี่ย ใช้เป็นตัวนี้เลยของอะไรอะเดซี่หรอสักอย่างหนึ่งคือเส้นแบบเล็กมาก นี่นะคะ มินจะแบบกรีดเส้นเล็กๆ ไม่แบบใหญ่มาก ประมาณนี้นะคะสองข้างเนาะ ต่อไปทาลิปกันนะคะ มินจะใช้ลิปเป็นของคนนี้ได้มาจากแอปส้มอีกละ แต่สีสวยมากนะ คือเป็นลิปที่ถูกแต่ว่าสีแบบดี แล้วมินไม่แพ้ด้วย ทาลิปสีเดียวตัวเดียวคือจบเลยทุกคนวันเนี้ย เสร็จแล้วค่ะทุกคน เคยอยากแบบเพิ่มสันดั้งขึ้นมานะคะ มินใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะทุกคน หา contour ไม่เจอ นี่นะคะใช้ดินสอเขียนคิ้ว แบบนี้ ฟึบ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยขึ้นไปอย่างนี้ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน เป็นฝอเบาๆทุกคนแบบไม่หนักมาก คือปกติจะแต่งแต่แบบสายเกาสายหวานไปเรียน ครั้งนี้รู้สึกแบบว่า น่าจะเต็มไม่ไหว ยังไงเดี๋ยวมินก็ขอไปทำผมให้มันเรียบร้อยก่อน กลับมาแล้วเนี่ยค่ะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลย คือสวยจังแกมันสวยนะ มันสวยมาก คือร้องกรีดเลย นี่นะคะทุกคนเป็นมุมที่แบบเป็นแสงที่แบบชัดที่สุดบอกเลยว่าแบบสวยมาก แสงธรรมชาติก็คือสวยจึ้งมากทุกคน ข้างหลังคือไม่ใช่ผมฉันนะ คือไม้กวาดนะ ก็ยังไงใครที่ชอบลุคนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์แล้วก็กด subscribe เราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปเรียนแล้วเพราะว่าสายแล้วจ้า โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย